สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ใครมีอาหารกระจกให้กินนะครับ หนึ่งก็คือพ่อแม่ พ่อแม่อาหารกระจกนะครับ ถ้าอาหารไม่มีกระจกเนี่ย มันเป็นไฟนะครับ พ่อแม่ไม่ให้กินนะครับ พ่อแม่จะให้กินแต่อาหารมีกระจกนะครับ พ่อครัวแม่ครัวรู้จักอาหารมีกระจกดีแค่ไหนนะครับ ก็คือลูกค้าเต็มร้านนะครับ ไม่ต้องคิดนะ อาหารกระจกเยอะแค่ไหน พอจะเลี้ยงคนบนโลกทั้งโลกได้นะครับ ถ้าอาหารไม่เป็นกระจกก็เรียกว่าไฟ แก๊สไฟ ถ่านไฟอย่างเงี้ยนะครับ พวกไม่ใช่อาหารนะครับพวกนี้ เพราะฉะนั้นธรรมชาติกระจกจึงใหญ่มากนะครับ คนบนโลก 7,000 ล้านคนไม่รวมสัตว์นะครับ สัตว์อีกไม่รู้กี่ล้านล้านตัวนะครับ กินอาหารกระจกนะครับ ส่วนมากคนบนโลกและสัตว์เนี่ยไม่ค่อยกินอาหารไม่มีกระจกนะครับ คนและสัตว์บนโลกเนี่ยส่วนมากกินอาหารกระจกนะครับ พ่อครัวแม่ครัวจึงรู้จักอาหารกระจกดีเป็นที่สุดนะครับ เชฟทุกคนต้องรู้นะครับ